ประเด็นเด็ด7สีของเรามีเรื่องที่นำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เวลากลางวันเนี่ยอากาศร้อนถึงร้อนจัดอย่างที่จังหวัดเลยเป็นเหตุสลดซึ่งเกิดขึ้นผู้ปกครองบอกว่าลูกชายว่ายน้ำเป็นก็ให้ไปว่ายน้ำเล่นปรากฏว่าสุดสะเทือนใจที่สายน้ำกลืนกินชีวิตและไม่ใช่แค่เด็กเท่านั้นนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็มีผู้ใหญ่จมน้ำเสียชีวิตเช่นกันค่ะ
แค่เหรอ มันหยด1-2
หลังได้รับข่าวร้ายแม่และญาติญาติพากันมารอลุ้นปฏิบัติการของนักประดาน้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ก็คืออากาศร้อนจัดอากาศแปรปรวนมีฝนตกด้วยค่ะกลุ่มเด็กชายอายุ 14-15 ปีพากันไปเล่นน้ำที่ฝายชะลอน้ำหลังวัดศรีชมชื่นตำบลวังสะพุงจังหวัดเลยปรากฏว่าเด็กชายอายุ 14 ปีจมน้ำหายไป2คนตำรวจสภ.วังสะพุงไปจุดเกิดเหตุก็เจอเสื้อผ้าที่เด็กชายทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าวัยรุ่นกลุ่มนี้คือพลเมืองดีที่ช่วยเด็กจมน้ำค่ะนายกรวิทย์บอกว่าเขากับเพื่อนมาเล่นน้ำที่ฝายก็เห็นกลุ่มเด็กที่จมน้ำเนี่ยมากัน4คนลงไปเล่นน้ำแล้วก็ จู่ๆมีน้องคนหนึ่งตะโกนบอกว่าจมน้ำจมน้ำเขาก็เลยไปช่วยนะคะช่วยมาได้แค่1คนส่วนอีก2คนจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
แล้วผมเห็น เขาตะโกนมาว่าช่วยพี่ช่วยเพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมจมน้ำตอนแรกผมก็นึกว่าเขาแกล้งกันเล่นๆแล้วทีนี้
อืมแล้วยังไง
ผมไปดูแล้วเขาจมจริงผมเลยกระโดดลงไปเลย
ช่วยเข้ามากันทั้งหมดกี่คนสี่
มา 4คนครับ
แล้วช่วยได้กี่คน
ช่วยได้คนเดียวครับจม
ช่วยได้หนึ่งคน
และ
น้ำ3 คนครับ
แต่ว่าอีกคนนึงเขาอยู่ด้านบนครับ
แล้วผมเห็น
จุดเกิดเหตุกระแสน้ำไหลเชี่ยวนักประดาน้ำกู้ภัยสว่างคีรีธรรมใช้เวลานานงมหาร่างของเด็กชายใจแอนและเด็กชายแบงค์นามสมมุติอายุ 14 ปีทั้งคู่บางช่วงเนี่ยค่ะเป็นน้ำวนด้วยคุณผู้ชมผ่านไปเป็นชั่วโมงจึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้อยู่ห่างจากจุดฝายชะลอน้ำไปราว 30 เมตรจุดนี้เนี่ยถ้าสังเกตก็จะเห็นมีป้ายเตือนนะคะเทศบาลเมืองวังสะพุงติดคำเตือนไว้ว่าแหล่งน้ำอันตรายมีความลื่นและลาดชันสูงห้ามเล่นน้ำในฤดูน้ำหลากก็เป็นไปได้ว่าเด็กๆคิดว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าฝนไม่ใช่ฤดูน้ำหลากก็เลยกล้าที่จะลงเล่นน้ำค่ะไปต่อกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหลังเที่ยงวันคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุมีคนจมน้ำในคลองจระเข้3,000 อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจุดเกิดเหตุเป็นคลองขนาดใหญ่กว้างกว่า 20 เมตร ลึก 3 เมตร นางสาวปีใหม่อายุ 17 ปีผู้รอดชีวิตเล่าแบบนี้ค่ะเขามากับเพื่อนรวมกัน 3 คนไปทำสีผมพอทำสีผมเสร็จก็ชวนกันไปคลองจะไปล้างสารเคมีจุดใต้สะพานข้ามคลองมีน้องอายุ 7 ขวบมาด้วยแต่ว่านั่งรออยู่ที่ริมตลิ่ง3 คนก็จับมือกันลงน้ำเล่นน้ำจู่ๆเจอจุดน้ำวนดึงร่างดิ่งลึกลงตัวเองเนี่ยปล่อยมือออกจากกลุ่มกระเสือกกระสนขึ้นมาบนฝั่งจึงรอดชีวิตหวุดหวิดเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดประดาน้ำรีบลงไปค้นหาเด็กสาว2คนที่จมน้ำพบร่างของ นางสาววรารสสีเหลืองอายุ 15 ปีรายแรก เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นฝั่ง หลังจากนั้นนายณัฐวุฒิอายุ 19 ปี สามีเดินทางมาถึง ปล่อยโฮร้องไห้ พยายามกระโดดน้ำลงไปในคลอง หวังจะจบชีวิตตามเมียไปค่ะ ญาติพี่น้องก็มาช่วยกันห้าม ดึงสติให้นึกถึงลูกน้อย ยังเล็กมากนะคะ ลูกอายุ 4 เดือน รวมถึงพ่อแม่ที่ต้องดูแล หลังจากที่ญาติจุดธูปบนบานขอให้ค้นหาร่างพบไม่นานเจ้าหน้าที่ก็เจอร่างของนางสาวน้ำฝนอายุ 17 ปี ก็พาร่างทั้งสองคน ส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลอู่ทองค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ